สวัสดีครับ วันนี้มาส่งปูนเหมือนเดิม ส่งคอนกรีตนะครับ สี่แยกพญาตังนะครับ โอ้โห เจอฝนครับวันนี้เจอฝนนะครับ เราจะเข้ากันยังไงล่ะครับ แล้วมันจะไม่จมเหรอ